เมืองสี่แคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพ็ด ปลารสเด็ดปากน้ำโพ สวัสดีค่ะทุกท่าน จากข้อความที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้น คือคำขวัญของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ส่วนมากเราจะรู้จักกันในนามเมืองปากน้ำโพ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเมืองสี่แคว เมืองสี่แควนั้นมาจากการรวมตัวของแม่น้ำสี่สาย คือแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ที่อยู่ริมแม่น้ำปิงค่ะ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เราจะพาท่านไปในวันนี้ ชื่อว่าหาดเสลาค่ะ หาดเสลาคือชื่อของสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นหาดทรายริมแม่น้ำปิง ในอำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ โดยชื่อนี้มาจากชื่อของหมู่บ้านที่หาดนี้ตั้งอยู่ค่ะ หาดเสลาตั้งอยู่ที่บริเวณบ้านหาดเสลา เป็นจุดที่มีหาดทรายยาวประมาณ 800 เมตร ริมแม่น้ำปิง ตัวหาดทรายจะปรากฏขึ้นในช่วงฤดูแล้ง ประมาณเดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม เมื่อระดับน้ำในแม่น้ำปิงลดลงทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกันปรับปรุงพื้นที่ริมตลิ่ง ให้กลายเป็นแหล่งพักผ่อนและเล่นน้ำคลายร้อนในช่วงสงกรานต์ค่ะ หาดเสลานะคะได้รับความนิยมอย่างมากจนได้รับฉายาว่าเป็นพัทยา2ของจังหวัดนครสวรรค์เลยล่ะค่ะ